พลตำรวจตรีกิตติ์ธเนศแจ้งความเอาผิดบิ๊กโจ๊ก ม หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด พลตำรวจตรีกิตติ์ธเนศอดีตผู้การชลบุรีและพรรคพวกแจ้งความเอาผิดพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานหรือบิ๊กโจ๊กรองผบ.ตำรวจทำผิดกฎหมายร้ายแรงม หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด วันนี้ ยี่สิบห้า กันยายน หกสิบหก เวลา สิบสี่นาฬิกาพลตำรวจตรีกิตติ์ธเนศธนนันท์วีสินผู้บังคับการประจำกองบัญชาการตำรวจสันติบาลเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีเดินทางมาพร้อมทนายความประจำตัวไม่ขอเอ่ยชื่อนำหลักฐานเข้าแจ้งความต่อพันตำรวจเอกสุภกฤษอยู่ไพรผู้กำกับสภ.เมืองชลบุรีว่าให้ดำเนินคดีพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานหรือบิ๊กโจ๊กรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในข้อหาผิด หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด จากเดิมพลตำรวจโทอภิชาติเพชรประสิทธิ์ผู้บัญชาการตำรวจสันติบาลสั่งยุติสอบพลตำรวจตรีกิตติ์ธเนศอดีตผู้การชลบุรีปมถูกร้องเรียนเปลี่ยนตัวผู้ต้องหายิงคู่อริหาดจอมเทียนปี หกสิบห้า จากกรณีกลุ่มชายฉกรรจ์หกคนบุกพูลวิลล่าย่านหาดจอมเทียนพัทยาและอาวุธปืนยิงยางรถยนต์ของคู่อริและทำร้ายร่างกายมีผู้บาดเจ็บห้าคนก่อนแยกย้ายกันหลบหนีและเกิดเรื่องร้องเรียนว่าพลตำรวจตรีกิตติ์ธเนศเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีมีการเปลี่ยนตัวผู้ต้องหากระทำความผิด ล่าสุดวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พลตำรวจโทอภิชาติเพชรประสิทธิ์ผู้บัญชาการตำรวจสันติบาลได้ลงนามในคำสั่งกองบัญชาการตำรวจสันติบาลที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ก สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรื่องให้ยุติเรื่อง โดยระบุว่าตามคำสั่งตำรวจธรภาค สอง ที่ สามศูนย์สี่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลงวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนและคำสั่งตำรวจภูธรภาค สอง ที่ หนึ่งห้าศูนย์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลงวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แก้ไขคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนกรณีพลตำรวจตรีกิตติ์ธเนศธนนันทวีสินผู้บังคับการประจำกองบัญชาการตำรวจสันติบาลเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีถูกกล่าวหาว่ากระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรง ผู้ต้องหาคดีนี้ถูกดำเนินคดีตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด แห่งประมวลกฎหมายอาญาว่าด้วยกรณีมีบุคคลซึ่งมิใช่ผู้กระทำมาแจ้งข้อความอันเป็นเท็จว่าเป็นผู้กระทำความผิดในคดีร่วมกันบุกรุกและทำร้ายร่างกายโดยมีอาวุธช่วยเหลือผู้กระทำความผิดที่แท้จริงมิให้ต้องได้รับโทษพบการกระทำดังกล่าวแล้วละเว้นไม่ดำเนินการตามกฎหมายกับผู้กระทำความผิด และใช้อำนาจในตำแหน่งโดยมิชอบแนะนำหรือชักจูงใจบุคคลที่เจ้าพนักงานผู้มีอำนาจสืบสวนคดีเป็นการกระทำที่มิชอบด้วยหน้าที่ในฐานะที่เป็นเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจสืบสวนสอบสวนเหตุเกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีตำบลบางปลาสร้อยอำเภอเมืองชลบุรีจังหวัดชลบุรีนั้น ล่าสุดเมื่อ ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมา ผลการสอบสวนพิจารณาเสร็จสิ้นพยานหลักฐานฟังไม่ได้ว่าพลตำรวจตรีกิตติ์ธเนศกระทำผิดวินัยตามข้อกล่าวหาตามความเห็นของคณะกรรมการสอบสวนอาศัยมาตรา หนึ่งร้อยห้า สาม มาตรา หนึ่งร้อยสิบเก้า แห่งพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จึงให้ยุติเรื่อง ดังนั้นพลตำรวจตรีกิตติ์ธเนศธนนันทวีสินผู้บังคับการประจำกองบัญชาการตำรวจสันติบาลเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีจึงเข้ามาแจ้งความดำเนินคดีกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานหรือบิ๊กโจ๊กรองผบ.ตำรวจในข้อหาผิด หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด